บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม Alhamdulillah ร็อบบิลอาลามีน อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลามุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมะญีด อัลลอฮุมะบาริกอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาบารักตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมะญีดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เป็นหะดีษที่สามนะครับ ก็วันละหะดีษนะ นิดๆหน่อยๆนะครับ ท่านอานัสบุตรของมาลิกเล่าว่า ไม่ปรากฏก่อนหน้านี้เลยว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ใช้ถ้อยคำหยาบคายน่ารังเกียจ คำพูดสาปแช่งหรือคำพูดด่าทอผู้อื่น เมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะกล่าวตำหนิใครสักคน ท่านจะกล่าวว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือนี่ ขอให้หน้าผากของเขาคลุกฝุ่นดินด้วยเถิด เป็นสำนวน ขอให้หน้าผากเนี่ยครับเป็นสำนวนเปรียบเปยของชาวอาหรับ บางท่านก็กล่าวว่าเป็นการขอดุอาให้เขาเกิดการเชื่อฟัง หะดีษซอฮีฮ์บันทึกโดย อิหม่ามบุคอรีหะดีษที่ หกพันสี่สิบหก ครับในความหมายของหะดีษนี้นะครับขยายความว่า ในสังคม muslim ปัจจุบันมักใช้คำพูดน่ารังเกียจ ใช้วาจาด่าทอบางครั้งถึงขั้นสาปแช่งก็ยังมีซึ่งปัจจุบันนี้เยอะมาก แทบๆไปทุกวินาทีเลย หากย้อนถึงวิถีวิถีของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราจะพบว่าวิถีของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมงดงามยิ่งนักท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่เคยใช้วาจาหยาบคายหรือไม่สุภาพเลย ไม่ว่าจะกับ muslim เองหรือพี่น้องต่างศาสนิกก็ตาม อิริยาบถของท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเต็มไปด้วยวาจาสุภาพไม่หยาบคาย ไม่แม้แต่จะตำหนิผู้อื่นด้วยถ้อยคำรุนแรง มีถ้อยคำอ่อนโยนหรือไม่ก็ขอดุอาให้ซึ่งความงดงามนี้ได้ผูกมัดจิตใจของเหล่าผู้ซึ่งอยู่รอบรายรอบตัวท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พึงทราบเถิดว่าไม่เคยมีใครพึงพอใจ ที่ผู้อื่นใช้คำพูดหยาบคายหรือด่าทอได้เราเองก็รับฟังไม่ได้เช่นกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นบริบท การอยู่ร่วมกันฉันพี่น้อง muslim หรือฉันพี่น้องร่วมต่างศาสนิก muslim จำต้องใช้วาจาสุภาพไม่หยาบคายไม่ด่าทอขนาดศัตรูของ islam ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยังไม่เคยพูดกับพวกเขาอย่างไร้มารยาท หาอะไรกับ muslim ด้วยกันที่เราจะไม่ใช้วาจาอันสุภาพให้แก่กันแล้วหรือ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์